สวัสดีเจ้าพี่น้องเอ๋ย นี่ วันนี้บ้านแพงนะ
มาทันละเว้ย
บ้านวันนี้น้ำแพงน้ำอีกก็ น้ำปลานะเจ้าอีกรอบหนึ่งรอบนี้นะก็ข้างก่อนนะเจ้า เนาะมาประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วล่ะแต่ตอนนี้น้ำเริ่มเบาลงนะเจ้า
เออตอนน้ำท่วมน้ำท่วมบ้านคนอื่นครึ่งตรงครึ่ง
ฮะ เออน้ำท่วมเกือบถึงหน้าต่างเลยเจ้าพี่น้อง เนาะแต่ว่าตอนนี้ทางไปนาแพงนะเจ้า
นะ
ก็มันจะมีเรื่องของป่า เนาะล้นออกจากอ่าง จะมาดู พอเป็นจะได้ปะมา ได้ยัง
นี่พงมาจ้านี่
ฮะ
มาจ้านี่พงในผาทิ้นสิบกิโล
ปาด
ตาก็นี่ที่
เป็นสิบโลเลยอะ
เออ
ปาดเตอ
แม่กระสือ
นี่
มันหิงเกิ้งนี่พอเต็มหิงเนี่ย
เปี้ย
เจ้
เออ
โอ้เดี๋ยวพอพอมาก นะ
ปลาเริ่มละเริ่มได้ปลาละ
มา เดี๋ยวเดี๋ยวโชกุนไปเอาหิง ไปเอาหิงมาลูก
มันออกมานี่กี้เนี่ยป๊าบตัวไปตัวมา
ที่คุณให้ระวังนะ
สิบสิบกิโลเดินเลย
ระวังนะ อันนี้น้ำบลึกนะเจ้าเนาะ จังหวะน้ำบลึก
น้ำป่า
อ๋อ
มันจะมีดินปะ
อันนี้คือน้ำเบาลงแล้วนะเจ้าเราก็เลยถึงถึงมาเอาลูกมาได้เด้อเจ้า เนาะช่วงหน้าไม่แห้งไม่ได้เอามานะเจ้า
นี่ตรงเนี้ย
ฮะเดี๋ยวรอรอพ่อไปเอาหินก่อน
ลาสุดๆ นี่
เป็นน้ำปลานะเจ้า
นี่
สกุลหิง ระวังถอนไม้
น้ำปลา น้ำปลา
ไปไปอยู่ตีปุ่นไป กลัวไหม
มันเวียนหัวเมื่อกี้เวียนหัวเหมือนโลกกำลังหมุนเลย
เออ สุดท้ายเจ้า น้ำแดงอยู่เจ้า นี่ก็ถือไม้ รอฟาดปลาจะพวกปลาตีตีออกมาซึ่งมันจะเป็นปลาลุกมาจากอ่างเก็บน้ำนะเจ้า เนาะ ว้ายทุกคน ระวังนะลูก นะ ขอชุกุลกำลังมาเจ้าหิงมา บ้านนี้เป็นการใช้หิงกันนะเจ้าเนาะเกิ้งกัน อ่ะ เอาโชกุนโชกุนก็จะเอาไม้ฟาดปลากันลูก
ไม่ฟาด
ปลาอย่างมาเจ้า จะได้เอานะพ่อ
ได้นี่ ปลา
โอ้ นี่เจ้าคนละตัวสองตัวนะเจ้า
อ๋อถ้าห้าป๊อกอะเพี้ยนเลยครับ ถ้าดูว่าตัวนี้ไง
เอา อย่าลงไปตรงนั้นมันจะลึกนะลูกเอาเอาอยู่ตรงถนนนี่เด้อ เอาแววแวว
อ่าด้ามแดงเบิด
เห็นปัญหาก็อยากหาเจ้า รอบแรกปวดบัตันมันว่าคนเข้าโรงเรียนนะเจ้า รอบนี้ขอได้หาอ่ะ น้ำป่านะเจ้าอันนี้มาลดลงแล้วนะเจ้าเนาะที่อยู่ที่บ้านหลวงนะเจ้าตำบลครึ่งอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายเจ้า เนาะ น้ำป่าฝนมาตะคืนนะเจ้าตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วนะเจ้า อ๋อนี่คือน้ำลงแล้วนะ คือมันเบาแล้วเจ้า
โอ้น้ำเย็นมาก
เป็นจะได้เจ้ากุ๊ด เจ้ากุ๊ดอยากหาปลานะเจ้า
ไม่ได้ปลาสักตัว
เนาะ ตรงนี้น้ำถือว่าบ่เชี่ยวต่อใดนะเจ้า เนาะ เลยพาลูกมานะเจ้าเปิ้นอยากหาประสบการณ์ก็ ก้อยๆพอใกล้ๆเนาะ เจ้าตีเสียงแต่ก็ป้ามันไปนะเจ้า อันนี้อยู่ปากทางเข้านานะเจ้า
แม่ตรงน้าล่ะ
ฮะ
ตรงน้า ตรงน้าน่ะตรงนี้
เอามันหลอดดำกับคำเดียวแล้วนะ
เนาะ
มันบอกมาอยู่ท้ายนี่ก็บอกมา
น้ำมันยังหลายอยู่เนาะ
เหมือนจะอยากนั่งรอมากอ่ะ
เจ้านี่ก็ได้ดีแหละคุณก็ได้ได้ป้าเป็น
ตาเอาจ้ะ เลยตาเอาไป
อีศพ อีศพ
ตัวหนึ่ง
อีศพ
โอ้ ป่าป่าเพี้ยลูก
เอาอีศพเฮานึกว่าอีศพ
โอ้ ไอ้กว่าจะได้ป่า ไล่เอาตอนตอนไล่ปลาไว้ได้ทายได้เจ้า
เพราะว่ามัน ปลามันแรงมาก
เร็ว นะคะใส่ไว้
มีของในนี้ไหม
เมื่อได้ยังมาใส่ ฮะเอาเต็ม
ปลา
เต็ม เต็ม
แม่ปลาตายช่างมันกะ
ทำบ่มียังมาใส่ไปโทรบอกบอกละ พ่อไปหาปลา บอกท่าบ้านไปหาปลาเจ้า ได้ปลาอะไรมา ตัวหนึ่งอู้
ปรากฏคัง
ปรากฏทักนุ่นตะกี้เพลงเอาใส่ปุ่นนะ ไปบอลรถเหรอ
พอแล้วมั้ง
พอไหม สกูลแล้วพ่อกลับมาให้เราได้ปลาพอกินแล้ว ที่เจ้าเป็นไล่หาปลาเด้อตีมันข้างตามก็ก็เข้า
นี่แม่
ฮะ
นี่
สกุลไม่ได้อย่างมา ของเล่น
ไอ้สา
เอ้ยอ๋ออ๋อไปจะไปใส่ป่า อ๋อไปจะไปใส่ป่า ไปเดินได้ปลาตัวหนึ่ง คุณไล่จับปลาแล้วเจ้า ได้กันนั่น นั่นนะได้ละตัวหนึ่งเจ้า อันก็ นี่ไล่เอาตามน้านะเจ้าอย่างตัวข้างหน้าเลย ปลาออกอ่างนะเจ้า อันนี้เป็นออกไอ้ก็ น้ำท่วมรอบที่สองของปีนี้นะเจ้า ปลาก็จะบอกใครคึกคักเตารอบแรก